Metal and metal mix is one. Metal and metal mix is one. Non metal and non metal mix is one. Three. Okay? Quite easy. If you study with over talk, no. No way! You want to. Not understand. But if you choose this, you understand? Oh, we caught the first time. แท็บอะลูมิเนียมดิฟเฟเรนท์ไฮด์เว้นดิฟเฟเรนต์ไฮด์อินแท็บบอร์นดิฟเฟเรนต์ชูโอเคอ่าเดอะเน็กซ์เว้นจูโนนเมทัลเมทัลแอนด์เมทัลไทท์เมทัลนองเมทัลนองเมทัลนองเมทัลเมทัลแอนด์เมทัลสอสอทของเมทัลแอนด์นองเมทัลอิน I only ไอออนอีก n อออนอีกไอออนอ t กแ t n ไม่เข้าใจโนั่นไม่ถอยนะไม่ถโอ้แหไม่ถไม่ถไม่ถู